สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้กลับมาพอกันนี่ละพี่น้องวันนี้วันเช้าเช้าๆเนาะ มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่1พฤศจิกายนเนาะพี่น้องมื้อนี้กลับเบิ่ง ต้นไม้ก็เริ่ม หมดแล้วพี่น้องใบหมดแล้วเนาะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายพี่น้องของฤดู autumn ฤดูใบไม้ร่วงก็เป็นเดือนสุดท้ายพี่น้อง วันนี้ก็สิเริ่มหนาวแล้วพี่น้องก็สิหนาว ก็สิหนาวเติบ <laughs> แต่ว่าอันวันเปิด autumn เป็นเนี่ยอย่างเป็นทางการมันสิมีมื้อของมันอยู่แต่ว่าข้อยนับเอาเป็นเดือนเอาซื่อๆพี่น้องข้อยนับเอาเป็นเดือนซื่อๆว่า ช่วงใดช่วงใดจังซี้นะพี่น้องเพราะว่ามันลางเทื่อมันก็กลางๆเดือนจังซี้เนาะลางเทื่อมันก็ปลายๆเดือนลางเทื่อมันก็ต้นๆเดือนเนาะ ของฤดูแต่ละฤดูแต่ว่าข้อยหั้งนับเป็นต้นเดือนไปเลยนะพี่น้องก็คือเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของฤดู autumn ฤดูใบไม้ร่วงเนาะพี่น้องบัดนี้ก็พอเบิดเดือนพฤศจิกาแล้วก็จะเริ่มนับ เดือนธันวามกรากุมภานี่เป็นฤดูหนาวนะพี่น้องเป็น winter ก็สิหนาวบ่ฮู้ว่าปีนี้มันสิหนาวส่ำใดล่ะพี่น้อง ไอ้ลางปีมันก็หิมะตกในประเทศอังกฤษลางปีก็บ่ตกพี่น้องลางปีก็ แค่หนาวซื่อๆจั่งซี้เนาะลางปีก็หิมะตกเนาะที่ข้อยมาอยู่นี่ หิมะตกแรงๆนะพี่น้องรู้สึกว่าที่ได้เล่นหิมะอยู่นั่นน่ะได้2ปีพี่น้องได้เล่นอยู่2ปี ไอ้ปีหนึ่งได้ ไป sled เนาะมันก็สิมีไอ้แนวนั่งแล้วก็ ไอ้ ตะลูดลงค้อยนะพี่น้อง เอาไปตั้งอยู่ค้อยแล้วก็ตะลูดลงไปเนาะได้เล่นอยู่เทื่อหนึ่งเนาะหลังจากหั้นน่ะบ่ได้เล่นหิมะอีกเลยเนาะบ่ได้เล่น บัดนี้ก็มีอีกเทื่อหนึ่งที่ข้อยเฮ็ดวิดีโอตอนเฮ็ดวิดีโอใหม่ๆนะพี่น้องเดือนกุมภามั้งเดือนกุมภามันก็ตกเนาะแล้วก็มีอีกปีหนึ่งปีก่อนนี่หรือปีอะไรนี่ล่ะแต่ว่าก็ บ่ได้เล่นแล้วพี่น้องมันหนาว <laughs> มันเริ่มเบื่อหนาวแล้วเนาะมื้อนี้เจสสิก้าไป หาหมอพี่น้องเดี๋ยวสิพาเจสสิก้าไปหาหมอตอน9โมงกว่าเนาะหมอนัด11โมงอยู่แกรนทรัมพู้นเด้พี่น้องอยู่โรงพยาบาลบ่ไกลเลยบ่แม่นโรงพยาบาลเกาะอ้อมแอ้มนี่เนาะโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งไกลๆเนาะเขาสิมีหมอเฉพาะทางมั้งพี่น้องที่เจสสิก้าเป็นนะ ก็ยัง ลูกผีลูกคนอยู่พี่น้องยังลูกผีลูกคนอยู่บ่ได้เป็น ฮู้ว่าเป็นอิหยังแท้ๆเนาะจั่งซี้ล่ะโรคภัยไข้เจ็บมันก็มา กรรมของไผกรรมของมันพี่น้องกรรมเอา <laughs> กรรมเอามาเกิดเนาะกรรมเอามาเกิดไอ้กรรมน้อยกรรมหลายแต่ละคนก็ต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะไปเที่ยวอัน อิหยังแกรนทรัมพี่น้องคันแม่นได้ถ่ายวิดีโอเนาะก็เพราะว่า ก็สิไปแบบว่าอัน ขี่รถไปเนาะขี่รถไปแล้วก็สิไปหาหมอแล้วก็สิขี่รถกลับเลยนะบ่ได้เลาะพี่น้องบ่ได้เลาะในเมืองแกรนทรัมให้เบิ่งดอก แล้วก็เจสสิก้าคันแม่นมาทันก็สิไปส่งอยู่โรงเรียนเลยนะพี่น้องอยู่นี่ก็คือไอ้โทรบอก โรงเรียนแล้วก็ แล้วยามใดก็ไปส่งอยู่โรงเรียนพี่น้องกล้องข่อยมันก็เริ่มเบลอแล้วเพราะว่ามันหนาวพี่น้องมันหนาว มันเป็นไอเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง
Terrible people there, aren't there?
ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปแกรนทรัมพี่น้อง อากาศมันนี้ก็สมุกขมัวพี่น้องเอ้ยสมุกขมัวเบิ่ง กล้าสนุกไหมลูก ไปเที่ยว
Oh, yesterday.
Yeah.
Yeah.
ดูหนังเรื่องอะไรนะผี
Yeah. Well, basically, we went on the bus and it took an hour.
อืม
It was really long. It was like an hour away from school.
นี่แหละ
But yeah, the bus was an hour, and then we got off the bus, and then we got off right outside
อืม
the snack shop, like you said.
อืม
We got some snacks, and I just got seaweed and a drink.
อืม
And then we went to Primark because we had like 30 minutes
อืม
to do something. And then it was like a 1 minute walk to the cinema.
อ๋อไม่ไกลเหรอจากไพมา
No, it was like all next to each other. It was like barely a walk at all.
อ๋อ ตรงที่มันมีโดมมันเหรอกะ
It's like right next to the bus station. It's like above the bus station.
อ๋อเหรอ
Yeah. So you just had to walk like, you know, when you park the car and then you walk up to go to the shop, you just walk down the other way and there's the cinema right there.
อืม อืม อืม
And we watched like a horror film.
เหรอ
Yeah.
สนุกไหมคนเยอะไหม
Yeah. Oh, there weren't that many people, no. There was like,
อ๋อเหรอพี่เพิ่งกูพาร์ตี้
yeah, I guess so.
โอเค
There's only like eight other people in there, maybe six, eight other people.
อ๋อเหรอ
Yeah.
<laughs> Six people watching.
Not including us. I don't know. Wait, let me think.
That's probably most than what you're going to get in restaurants now.
อืม
It's going to get worse, isn't it, Jess?
อืม
It was alright. It wasn't really that scary, to be fair.
Really?
Yeah, Evie said it was the scariest one she's watched though, but
What was it called?
For the Devil,
And what rating was that down?
15.
Should be all right then.
Yeah. It was just like lots of like possessing and stuff like that because it was like an exorcism one.
Mm.
I mean, all my friends have watched like every horror movie, to be fair, but
Really?
yeah.
You watch a lot or not horror film?
No, I haven't watched any. That was my first one. I don't really, I'm not that bothered. I don't find them scary really or anything.
No.
Scare or not?
No.
We watched some with Dad then.
Yeah.
Yeah. Tons out there.
Yeah, I would. I think we should get <laughs> Matthew as well.
But you not like scary.
No, he wouldn't want to. No, no.
Some people find that film with Jack Nicholson, The Shining, quite scary
Yeah.
because they don't know what's going on. When you don't know what's going on, you get
ทางไปแกนทรัม
Out of twisty roads though. Twisty roads. Twisty roads.
รอคอยเป็ด Everything okay? Why you crying?
No.
หึทำไม talk too long?
That's exactly what I thought, but you said he's not going to see that's why he
โรงพยาบาลเก่าเก่าพี่น้องเก่าคักเก่าแหน่บ่เก่าแฮงเข้าไปทางในแฮ่งเป็นตาย้านพี่น้องมันเก่าแฮงเก่าอีหลีอีเหลือเบิ่งพี่น้อง จะกินอะไรไหมลูกกินแมคโดนัลด์ไหม You have to go school or eat in the school or not?
Mad.
เสร็จแล้วเรากำลังจะเดินทางกลับบ้าน ไปทางไหนทางนี้บ่ You got so sad talk about 1 hour.
Is this the right way out? Yeah.
Really?
What's that? No,
How long were we?
About nearly
50 minutes.
Yeah, 50 minutes.
Really?
Yeah, really.
Oh my God. I felt like 5 minutes.
ตกฝนเทนะให้นาตูเปียกนาตูเปียกนาตูเปียกอยากส่งตูเปียกสุกตูเปียก ให้เสื้อตูเปียก เสื้อตูเปียก เสื้อตูเปียก ถึงแล้วลินคอนกลับมาถึงลินคอนแล้วกำลังขึ้นพอยตอนนี้เราก็จะมาซื้อแมคโดนัลด์ให้เจสสิก้าหาหิวมาก หิวมาก หิวมาก ถ้าเจสสิก้าได้กินแล้วเจสสิก้าก็จะได้ยิ้ม ใช่ไหม
Yeah.
พอรู้ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เข้าเฮือนจะไปส่งเจสสิก้าอยู่โรงเรียน พระเอกปวดเหี่ยว ปวดเหี่ยวเจสสิก้าทำไมไม่พูดภาษาไทย Why you not speak Thai? เจสสิก้าทำไมไม่ speak Thai?
I don't know. I was just thinking I need to buy some pens to do my work.
Pen แบบไหน
Felt tip pens, not
ซื้อที่ไหนที่โรงเรียน บ่
Ballpoint. No.
ไปซื้อวันไหนล่ะ
Don't know.
ให้ daddy ไปซื้อที่วิโอโคให้ไหมเอาแบบไหน Tell daddy ก็ได้ ยังไง เอายังไง
Thinking. I'll just borrow some. I'll borrow some from Miss. I'll go at the end of the day and ask for some pens.
What you mean
From the teacher. I need it for.
กำลังจะมุ่งหน้าไปโรงเรียนเจสสิก้าพี่น้อง ไปส่งเจสสิก้าไปโรงเรียน <coughs> บ่าย2 โมง ไปตั้งแต่11 โมงพี่น้อง ไปตั้งแต่9 โมง9 โมง48ตอนนี้ก็ไปเกือบบ่าย2แล้วพี่น้องบ่ายโมง49 นาที ไปส่งนักเรียน
Oh, look, we're just on time.
You on time, Daddy?
A headache.
ตาด
Mm.
Parking or not? Where? In the front บ่
Yeah, just right
เข้าตรงไหนลูก
Right here's
ได้ here, Daddy, somewhere around here.
I think right by here's fine, yeah.
อืม
Is that okay? Yeah, Jesse?
I'm getting out on my side because I can't get through.
Which side you go?
Bye, Jess.
เอาหมดหรือยังเอาดูของด้วยนะ ลืมนั่นลืมนี่
Bye, darling.
เอาเนี่ยเจสสิก้าพี่น้องยาวไปหอดไปเลยพี่น้อง มีโรงเรียนอันมัธยมแล้วก็วิทยาลัยอยู่ในนี่หมองเดียวกันยาวมาหอดพี่ สุดพี่ สุดพี่พี่น้อง มุ่งหน้ากลับบ้านตอนนี้ นี่ก็เกนบราไปแกนทรัมป์ไปลินคอนไปเกนบรา <laughs> Three town today. <laughs>